เจ้านกยูงทองเอ๋ยนายพรานหกคนไม่สามารถที่จะดักตัวเจ้าได้ ถึงตัวเราก็ไม่สามารถดักได้7 ปี แต่บัดนี้เจ้าต้องมาติดบ่วงบาศเพราะอำนาจกิเลสที่มีต่อนางนกยูง การที่เราจะนำสัตว์มีศีลนี้ไปถวายให้พระราชา คงเป็นเรื่องที่ผิดเสียแล้วล่ะ เอาเถอะ เราจะปล่อยเจ้าไป นายพรานจึงได้ปล่อยนกยูงทองไปฝ่ายนกยูงทอง เห็นนายพรานมีธรรมะในจิตใจจึงแสดงธรรมให้นายพรานได้เกรงกลัวต่อบาป กลัวการตกนรกเพราะทำชั่วเพียงชั่วครู่จากพราน ที่คิดปองร้ายเอาชีวิตสัตว์ก็บรรลุธรรม นายพรานจึงขอให้นกยูงทองช่วยปลดปล่อยสัตว์อื่นๆ ที่ได้ถูกเขาจองจำไว้ให้ได้เป็นอิสระ เมื่อนั้นนกยูงทองก็ได้กล่าวคาถา ปลดปล่อยสรรพสัตว์ที่ได้รับการจองจำให้พ้นเป็นอิสระ เมื่อนกยูงกล่าวคาถาจบ นกทั้งปวงก็พ้นจากที่กักขัง พอดีกันกับเวลาที่พระปัจเจกโพธิกระทำสัจจกิริยานั่นเอง ต่างร้องร่าเริงบินไปที่อยู่ของตนทั่วกัน ในขณะนั้นบรรดาสัตว์ต่างๆ ก็ไม่มีตัวไหนได้ถูกจองจำไว้อยู่เลย พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจธรรม เวลาจบสัจธรรม ภิกษุผู้ที่กระสันอยากสึก ก็ดำรงตนจนบรรลุพระอรหันต์ แล้วพระพุทธองค์ทรงประชุมชาดกว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าในครั้งนั้น ปรินิพพาน ส่วนพญายูงทองได้มาเป็นเราตถาคตแล